สวัสดีเพื่อนพี่น้องทั่วโลกธนพรไลฟ์สไตล์ในสิ่งของที่ธนพร ซื้อไปทำบุญนะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีบซาลาเปานะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือกาแฟนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นสำหรับ เอ่อ สำหรับท่านใดท่านหนึ่งที่ฝากไว้อันนี้ธนพรก็มาทำครั้งที่สองให้นะจ๊ะแล้วก็มีพวงมาลัยด้วยอันนี้เครื่องอุปกรณ์ ในการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณนะก็คือจะมีกุ้งแห้งนะคะ เข้าใจเอ่อถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณก็คือจะเป็นเส้นเล็กนะคะใส่เอ่อมะนาวนะบีบไว้อันนี้ยังไม่เสร็จอธิบายให้เพื่อนๆรับฟังก่อนนะจ๊ะ ธนพรไลฟ์สไตล์นะคะตอนนี้ก็เดินทาง การจับจ่ายเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็จะไปทำ เตรียมปรุงรสให้ไว้ถวายเพลพระในวันนี้นะธนพรไลฟ์สไตล์นะ อ่าก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยดีกว่านะ ว้าวว้าวว้าวอันนี้ก็คือสำหรับธนพรเด้อ ครับดูบรรยากาศอันนี้ก็ อเมริกาโน่นะคะแต่ยังไม่ทานนะเพราะว่าท้องยังว่างอยู่นะคะถ้าทานไปได้แน่นอนนะอ่ะว่าพระอาทิตย์นะครับว้าวว้าวว้าวนะแสง ตะวันแห่งวันที่ที่วันที่ที่ที่สามสิบนะครับเดือนธันวาคมก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็เรียกว่าเป็นวันสิ้นปี เอ่อหกเจ็ดจ้าแล้วก็ปีใหม่แล้วพบกันใน ปีใหม่นะครับแสงสว่างสวยครับ ว้าวพระอาทิตย์เปิดติดกันศาสตร์นะตรงนี้ก็เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์เนาะ <laughs> เสียงหัวเราะเดิมก็คือเพิ่มเติมคือธนพรไลฟ์สไตล์นะตอนนี้ตอนนี้จำชื่อตัวเองได้แล้วเนาะ <laughs> เออ เออนะครับ กาแฟดำขนมจีบซาลาเปานะจ๊ะฝากอีกขั้นหนึ่งนะจ๊ะธนพรไลฟ์สไตล์อันนี้มาทำครั้งที่สองครั้งแรกไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยนะอ่าครั้งนี้ก็ถ่ายคลิปให้ท่านดูนะเออ อากาศหนาวหนาวนะครับนครสวรรค์หนองเบนหนองกรดบ้านหินก้อนนะจ๊ะเออ แต่ธนพรไม่ได้ถือศีลเพราะว่าเราอยู่ในเอ่อบันเทิงไงก็เลยไม่กล้านะวิกาละโภชนานัตกิจวาสิตะวิโสมาลาคันทะ อ่าธนพรก็เลยไม่ได้รับศีลตรงนี้เพราะศีลตรงนี้เป็นศีลแปดนะสำหรับผู้ที่เอ่อเนคขมมะเนาะธนพรก็เลยต้อง ไม่ได้รับศีลแต่เขาบอกว่าศีลนั้นมันอยู่ที่ใจนะจ๊ะเราต้องการสิ่งใดทำอะไรนั้นสิ่งนั้นอยู่ที่ใจตลอดเวลาเท่านั้นเนาะพอแล้ว สำหรับธนพรไลฟ์สไตล์นะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะธนพรไลฟ์สไตล์นะ คลิปของธนพรไม่ยาวนะคะเอาแค่สี่ห้าหกเท่านั้นเองนะคะ เด้อเด้อเด้อเอาแค่ตอนนี้แหละครับเพราะบางครั้งเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วนะคะก็อยากให้เพื่อนชมที่โคไปด้วยเนาะเพราะว่ามัน ไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนมากๆเอาแค่สี่ห้าหกเท่านั้นแหละพอแล้วนะจ๊ะ เออ ชมบรรยากาศนครสวรรค์นะทำไมต้องมาที่นครสวรรค์เป็นวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยสั่งสอนธนพรมานะครับ ก็เป็นการที่ไม่ได้ลืมเลือนเอ่อครูบาอาจารย์เลยก็คือหลวงพ่อ เอ่อทองล้วนทิตะธรรมโมนะคะเป็นหลวงพ่อครูบาอาจารย์ให้สอนสั่งการมรรคมีองค์แปดให้กับธนพรแต่ธนพรบรรลุไหมไม่ค่ะเข้าหูซ้ายออกหูขวาตลอดนะจ๊ะเออนะครับเออเพื่อนๆเนาะธนพรก็อย่างนี้แหละครับตามสไตล์ของธนพรไม่งั้นเอ่อธนพรไลฟ์สไตล์นะจ๊ะ ถึงวัดแล้วแหมกาแฟจะรีบกินไปไหนล่ะจ๊ะเบรกก็ไม่ยอมบอกนะโชเฟอร์ โอ้เนาะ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 เออ ชอบบรรยากาศในยามที่นั่งเมลัย <laughs> ร้องไม่จบร้องจบไม่ได้ <laughs> ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเอาละครับขอพอซ้ำนี่ก่อนนะจ๊ะ กาแฟดำนะคะกับขนมจีบซาลาเปานะจ๊ะจัดให้แล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับคิดถึงมากมายเช่นเดียวกันนะครับ ว่าพระอาทิตย์โอเคบายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ